สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อน
น้องๆคงรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก เศรษฐกิจพอเพียงนั้นมันมีมานานแล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะรู้จักมันลึกซึ้งขนาดไหน ซึ่งในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยจะมีเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามา ใช่ครับ ความพอเพียงเนี่ยทุกคนสามารถทำได้ทุกคนนะครับ อยู่ที่ว่าความสามารถของใคร
หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล ทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าเปรียบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเหมือนกับบ้านใช่ไหม บ้านของเราทุกคนจะคิดว่ามันจะมีอะไรแบบเสาเข็มใช่ไหม ถ้าบ้านหลังไหนไม่มีเสาเข็มก็คือ ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่บ้านมันไม่มั่นคง ก็คือแต่ส่วนมากคนเนี่ยจะชอบละเลยว่าไม่ได้มองถึงเสาเข็ม จะมองแค่รูปลักษณ์ภายนอก แล้วก็อีกอย่างนึงคือเสาเข็มจะถูกตอกลงไปใต้ดินคนเลยไม่ค่อยสังเกตก็เหมือนกับเศรษฐกิจพอเพียงแหละครับก็แค่เหมือนกับ เรารู้แต่เราไม่สามารถนำมาปฏิบัติใช้ได้จริง เรารู้ว่าเราควรทำอย่างนั้นทำอย่างเงี้ยแต่เราก็คือละเลยปล่อยมันไปนะครับ สำหรับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ความพอเพียงไม่ถึงความพอประมาณ มีเหตุผลรวมถึงความจำเป็นที่ต้องมีภูมิคุ้มกันในตัวเองแล้วไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรที่มีกลมๆ3อันเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
สามห่วงมันมีอะไรบ้างครับของกองใครรู้ กัน สองห่วงนี้ใช่ไหม
และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพีย คุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว
และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงความพอประมาณ คือความพอดีไม่ละเลยไป ไม่ทำสิ่งที่เกินตัว ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องต่อชีวิตตนเอง และสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างเหมาะสม
ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ก็ถือว่าตอบ เดี๋ยวให้น้องเสื้อฟ้านี่เขาช่วยตอบครับว่าครอบครัวของน้องเนี่ยเขามีการแบบ การใช้เศรษฐกิจพอเพียงยังไงบ้างครับน้องอ่านช่วยฟังเลยครับ แล้วก็อะไรอีกครับคิดเยอะนะนี่นะ
ก็จะรักแค่คุณ และจะมี
ครับตบมือให้น้องหน่อยครับให้เพื่อนหน่อยครับ คนอื่นสำหรับเราอย่างนี้ใช่ไหมเราอาจจะแบบทุนทรัพย์ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเราก็แบบพอเพียงในส่วนของเราแต่เรามองคนที่ร่ำรวยว่าเอ้ยเขาไม่พอเพียงแต่ก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเขาคือพอเพียงในส่วนของเขาทุกคนมีความพอเพียงไม่เหมือนกัน
I got the feeling, got the feeling right now. I got the feeling, got the feeling.